สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ แอดมินหนูน้อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ สวัสดีตอนเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ดเด้อค่ะเด้อ ยี่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้แอดมินหนูน้อยสิพามาตามต่อลาวพัฒนาของ พ่อไม่ออกนามเด้อค่ะเด้อแต่ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางของพ่อเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอ ฝากช่องก่อนเด้อค่ะเด้อ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วหนูน้อย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องน้ำแหน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะท่านใดกดแชร์บ่ได้หนูน้อยขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อค่ะเด้อผู้ใดสนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรีบ่ทันเข้ากลุ่มน้ำหมู่เนาะค่ะเนาะ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาเด้อค่ะเด้อแอดไลน์ ไอ ดี เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า แอดไลน์เข้ามาแล้วอย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะ แอดไลน์ ไอ ดี เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า บวกเพิ่มเพื่อนแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะ เมื่อวานนี้หลังจากลงคลิปแม่นางไปท่านผู้ชม หนูน้อย ไปทำธุระ กลับมาเด็กเด้อค่ะเด้อกะเลย บ่ได้ลงคลิปให้ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เลย หนูน้อยไปธุระไปส่งพี่สาวสนามบินแล้วก็พาพี่สาวไปซื้อของ ไปส่งพี่สาวสนามบินไปเมืองนอกท่านผู้ชม กลับมาจนเด็กท่านผู้ชมก็เลยบ่ได้ อัดคลิปเลย ลาวพัฒนาหนูน้อยกับพึ่งลงไปของแม่นางกับของหนูน้อย สองคลิปนะคะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้มาตามต่อพอบ่ออกน้ำ กันต่อเลยเนาะค่ะเนาะพอบ่ออกน้ำงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม ให้ล่างออกบนเด้อค่ะเด้อให้ล่างออกบน กะมีทั้งคนใดคนบ่ใดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแนวทางเลขพอมันเป็นล่างเด้ท่านผู้ชม เอาสำหรับท่านใดถึกยินดีนำท่านใดบ่ถึก สู่กันต่อไปเด้อค่ะเด้อคือแอดมินโนหน่อยท่านผู้ชมบ่ถึกคือกันเข้าป่าเข้าดงสู่กันต่อไปคือเก่าเนาะค่ะเนาะแอดมินหนูน้อยขอขอบคุณแนวทาง ลาวพัฒนาพอบ่ออกน้ำเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้กะมาแล้วพอบ่ออกน้ำ เดี๋ยวอาจารย์ท่านอื่นหนูน้อยทยอยลงให้เด้อค่ะเด้อ อ่าลาวพัฒนาพ่อไม่ออกนามนะคะ งวดนี้ท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ อ่า เลขพ่อบ่ออกน้ำเพิ่นกะเน้นล่างคือเก่า บัดที่นี่ พ่อแม่พี่น้องกะ กันบนไว้น้ำเด้อค่ะเด้อ เน้นล่างกันบนนะคะงวดนี้ เลขวิน เลขวินนะคะ มีสาม แปด เจ็ด เก้า แนวทางล่างเด้อท่านผู้ชม อ่ะล่างกันบนเด้อค่ะเด้อ เลขวินสามแปดเจ็ดเก้าท่านผู้ชม อ่าพ่อแม่พี่น้องวินเอาได้เลยเด้อค่ะเด้อ วินเอาได้เลย งวดนี้พอจับให้ สี่คู่สี่หางเท่านั้นดิท่านผู้ชม สี่คู่สี่หางบัดที่นี่พ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมวินเอาให้มันครบเด้อค่ะเด้อสามแปดสามเจ็ดสามเก้าแปดเจ็ดแปดเก้าและเจ็ดเก้าแม่ท่านผู้ชม แต่ว่าพอบ่ออกน้ำพอมั่นใจเน้นให้หางเดียวเด้อค่ะเด้อ พอมั่นใจเน้นให้หางเดียว อ่า เน้นล่างกันบนเด้อท่านผู้ชมเน้นล่างกันบน แปดเจ็ดอันนี้พอจับคู่มาให้เด้อค่ะเด้อแปดเจ็ด เก้าเจ็ด สามแปด สามเก้า กัน กันเบิ้ลนะคะมีเจ็ดเจ็ด สามสาม ห้าห้า หลักกัดระวังเลขตัวเก่านำเด้อท่านผู้ชม เก้าแปด อ่าเน้นล่างนะคะเน้นล่าง กัน เน้นล่างกันบน อ่านนำเด้อท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ เน้นล่างกันบนนะคะ งวดที่ผ่านมาเห็นบ่ท่านผู้ชม เน้นแต่ล่างหลาย เลียนขึ้นบนเลย เน้นล่างนะคะ เน้นเน้นล่าง กันบน อ่านนำเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ เน้นล่างกันบนด้วย อ่า บัดที่นี้ท่านผู้ชม พ่อบ่ออกน้ำ เน้นให้คู่เดียวหางเดียวเด้อท่านผู้ชม พ่อมั่นใจ เน้นหนักๆหางเดียว ก็คือตัวนี้เด้อค่ะเด้อเน้นหนักๆ สามเก้าเก้าสาม เน้นล่างกันบนทุกตัวนะคะเน้นล่างกันบนทุกตัว พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเด้อค่ะเด้อ ทุกคลิปวิดีโอ แอดมินหนูน้อยวางให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ะก่อนสิตัดสินใจนำตัวเลขไปลงทุนคุณพ่อคุณแม่ พิจารณาดีๆเด้อค่ะเด้อ เน้นหนักๆคู่เดียวนะคะสามเก้าเก้าสามบนล่างไปกลับด้วยกับบ่แม่นว่าให้เอาคู่เดียวเด้อท่านผู้ชมก็ให้เอาทั้งหมดล่ะ กันท่านได้มักกะกันไว้นำเจ็ดเจ็ดสามสามห้าห้านี่ถ้ามักเลขเบิ้ล แล้วก็เก้าแปดเด้อท่านผู้ชมพอบอกว่าระวังเลขตัวเก่าสิกลับมาก็คือเก้าแปด เก้าแปดนะคะ แนมเห็นบ่ท่านผู้ชมตัวน้อยๆ กันไว้ด้วยนะคะ อ่าเพราะว่าเลขวินพ่อมีสามแปดเจ็ดเก้าดิท่านผู้ชมพ่อดึงออกมานี่สี่คู่ถ้าวินทั้งหมดนี่สิได้หกคู่ก็คือสามแปด สามเจ็ด สามเก้า แปดเจ็ดแปดเก้าและเจ็ดเก้า สิได้หกคู่หกหาง พอดึงออกมาให้สี่หาง เน้นหนักๆนะคะสามเก้าเก้าสามมักจัดขัดผ่านเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สำหรับท้ายคลิปนี้ผู้ใดสิสั่งกาแฟยาสีฟัน กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ โมโนกับขาวจะงุ้มโมโนสกัดจากเห็ดหลินจือปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่น ช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใสนะคะขาวชะงุ้มสกัดจากเถาวัลย์เปรียงสามชนิดเถาวัลย์เปรียงสกัดเถาเอ็นอ่อนสกัดและเถาเมื่อยสกัดนะคะ ช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขา มือชาเท้าชาเส้นเอ็นยึดนะคะ ราคากล่องละ สองร้อยหกสิบ บาท สองกล่อง ส่งฟรี ยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะ อย่างเช่นปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะเด้อ สกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ ใช้ได้ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบขึ้นไปนะคะ หลอดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท สองหลอด สามร้อยแปดสิบ บาท ส่งฟรีนะคะ เอาท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่สนใจเนาะค่ะเนาะ สั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบคลิปเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยก็ขออวยพรให้คุณพ่อคุณแม่เฮงๆปังๆทุกทุกท่านพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ